สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Hojune Chanel ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของทางเข้าโรงแรมนะคะ ด้านหลังตรงนู้นก็จะเป็นของส่วนของริมน้ำนะคะ เข้ามาก็ ลำดับแรกนะคะ ก็จะเจอป้าย เป็นบ้านเรือนไทยแบบนี้เลยค่ะ เข้ามาข้างในก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ มีต้นไม้สวยนะคะ ทางเดินปูด้วย หิน แบบนี้เลยค่ะ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่เอาไว้สำหรับนั่งจิบกาแฟได้นะคะ ตอนเช้าๆ เป็นมุม coffee นะคะ ก็บริการตัวเองได้เลยนะคะ ที่นี่ก็จะมี น้ำร้อนให้ด้วย
บอกแล้วอย่าลดน้ำหนัก นี่เขาหลอกพี่ ว่าเขาได้เต่า เราก็มาดูอ๋อ
ตัวอะไรคะ อ๋อ ไม่ใช่
เต่าปูนไงแต่ว่าเขามาหลอกพี่ไง
<laughs> อันนี้เต่าปูน
เนี่ยเต่าแปลกมากเลยเนี่ยพี่ได้เต่าในเลย
อันนี้ลูกอะไรคะเนี่ย
น้ำเต้าอินเดีย
อ๋อ น้ำเต้าอินเดีย
มันคล้ายๆส้มเราลองมาถ่ายรูป
เมื่อกี้ถ่ายให้ลูกสาวดูลูกสาวบอกดอกไม้สวยมากเลย
มาถ่ายรูปตรงเนี้ย
อ๋อ
เหมือนแบบเหมือนเก็บส้มอ่ะ เพราะมันรูปมันจะคล้ายส้ม
ค่ะใช่คล้าย
และไอ้ต้นนี้มันชอบน้ำแต่ถ้าเป็นต้นส้มอ่ะอยู่ใกล้น้ำมันจะตาย
ที่เรามาพัก ก็เป็นลักษณะแบบนี้ มีบันไดขึ้นไปข้างบนนะคะ ตรงนี้ก็สามารถนั่งเล่นได้ชิลๆนะคะ ก็มีทางเดินเป็นรูปดอกไม้สวยๆ ตรงนี้เป็นห้องชมพูนะคะ สวยมากเลยค่ะ 1,000 บาท สามารถนั่งเล่นตรงนี้ได้นะคะ บริเวณนี้ก็ถ้านั่ง จิบกาแฟยามเช้าก็เหมาะมากเลยค่ะ อันนี้เพื่อนๆเคยเล่นไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณท่าน้ำนะคะ ซึ่งเราสามารถ นั่งบริเวณนี้ได้ แล้วก็มีเรือคายัค บริการให้นั่งนะคะ ฟรี แล้วก็มีห่วงยางไว้สำหรับเล่นน้ำ นี่เป็นห้องพักนะคะ ห้องพักเป็นแพค่ะ ก็จะมีที่นั่งให้ เป็น2เก้าอี้ที่นั่งแบบนี้นะคะ ที่มีแขนวางด้วยสบาย แล้วก็มีที่วางสำหรับอาหาร เข้ามาด้านในห้องพักนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ห้องนี้เป็นห้องพัดลมนะคะ มีเครื่องดื่มบริการในตู้เย็นให้ด้วยนะคะ
ว้าว
เพื่อนๆสามารถเลือกดื่มได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งอาหารกันนะคะ ให้เขามาส่งที่นี่นะคะ ใส่เสื้อด้วยตัวเองข้างหลังเขามีอะไรห้อยอยู่ปะ
ใส่ดิ มีตรงนี้
อะไรอะ
เอาไว้ล็อกแก้มตูด เอาไว้ล็อกขาไงแล้วก็ นี่
นี่เหรอไม่ต้องหรอกมั้ง
อืม ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
แค่เสื้ออย่างเดียว
จะไปฝั่งไหนนะครับ
ครับ
ไปฝั่งนี้ค่ะ
ครับ
ฝั่งนู้นใช่ไหม
ครับ
ค่ะพี่เขาบอกว่าขากลับเรือจะลอยกลับมา
อืมใช่ใช่ใช่ มีคลองด้วยเข้าคลองก็ได้นะ
อ๋อ
ฝั่งนู้นมีคลองก่อนบ้านใหญ่อ่ะ มีคลองหนึ่งแต่ที่ฝั่งนี้ก็มีคลอง
เกาะดีเกาะดีเอามือเกาะมาเออขาเกี่ยวไว้เออ
เอากล้องวางก่อนนะ
เอาวางก่อนเอาวางก่อนเออนั่นแหละวางก่อน
รองเท้าแล้วทำไมไม่เก็บล่ะ
เออ
<laughs> ไปได้ไหมเนี่ย
ไปได้ดิ
เหรออย่างนี้เหรอ
เออนี่แหละ ข้าโหเหยินข้าเซียนพายเรือเว้ย
<laughs> นี่นะครับ นี่เป็นห้องนะครับที่เราเช่า แล้วก็ชื่อว่าเรือนไม้ชายน้ำถอดรองเท้าแล้วไง
ถอดแล้ว
เขาก็ถอด
เดี๋ยวมีกระโดดน้ำด้วย
ไม่มีฝนก็พอแล้วนะ
อืม
เขาบอกว่ามีของ
นู่นฝั่งนู้นพี่เขาบอกมีคลองฝั่งนู้นใช่
นั่งให้มันเหมาะๆ
ใช่จำวุดจำวุดจำ
<laughs> ข้าน่าจะเอามาด้วยนะเฮ้ยที่รัก
ไทยเลย
แกจะงุกงิกทำไมวะแกไม่เคยกลัวว่าน้ำจะ
ข้าต้องการความเร็วเว้ยตอนนี้
แกไม่เคยกลัวน้ำจะโดนข้าเลย <laughs> แกจะไปเอาปลาเขาเนี่ย เขาวางปลาไว้ปะ เฮ้ยไปไหนวะ
กูจะมาที่ดินนี้
แกจะเอา ผักตบชวาไปใส่อ่างปลาแล้วเหรอ ข้ามาเก่งจนเมื่อยไปหมดแล้วเนี่ย
พี่เกล พี่เกลไว้ พี่เกลไว้ กูเก่งไหมเดี๋ยว
เก่งแต่ว่าแกจะควักน้ำใส่ปากข้า เฮ้ยไทจี เบาๆเดี๋ยวเหนื่อย อยากรู้ต้องไปดู
เรามาไกลนะ
ไก่นะ นู่นไงห้องพักเรานู่น
ว้าว
เขาปาร์ตี้กันอยู่นั่นน่ะ ร้องเพลงด้วย ชิลเกิน
<laughs> ผมจะไล่ลงเรือแล้วครับป๋า ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
แม้ไม่ได้โควิด สบาย ถ่ายถ่ายถ่ายซูมซูมดิ มีปิ้งย่างด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ บ้านอะไรนะที่เราเลื่อนไม้เลื่อนไม้
บ้าน เรือนไม้ชายน้ำครับป๋า อ๋อครับ
อ๋อใช่ มันเรียกทางด่วนมั้ยเนี่ย ใช่ปะ เรียกว่าอะไรอะสะพานแล้วกัน โรงงานปะเนี่ย น้ำ เอ้ยแต่ตอนเย็นๆไม่มีเรือแบบว่าแล่นเร็วๆอะนะ
กลับยัง
กลับ หาไปหาผักตบพี่หวาแล้ว
ว้าว
เอ้ย ไทชี
หมดแรงเลยเนี่ยโยกมันไปหน่อย
เขาปลูกผักพืชผักสวนครัวไว้ในกระถางนะ นี่เขามีเรือด้วยนะ ท่าน้ำมีพัดลมด้วยที่รัก เขามาชมวิวกัน ยินดีต้อนรับแพโนรี แพตกปลาเอาห้ามตกปลาห้ามจับปลาบริเวณหน้าร้านปลาเลี้ยง เขาไปไหนกันอ่ะ ไปหาปลา <laughs> ไปแล้ว โอ้โอ้ ตอนนี้มีพนักงานต้อนรับมาด้วยแล้วเนี่ย
จะได้จำได้
มีกลุ่มตรงนั้นเขาทักด้วยค่ะ
อ๋อตรงฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าพักอะไรนะ บ้านพี่อารีเหรอ
อ่า
<laughs> บอกเออเปล่าค่ะ <laughs> พักเรือนไม้ชายน้ำค่ะ
อ่ะ อ่ะหลังเดียวกัน <laughs> พอดีวันนั้นลูกค้าพี่อะนะ
ปลาเขา
เขาไปตกปลาแล้วเขาตกเรือ
อ๋อ ฮะ
เรียกบ้านหลังนี้ไปช่วยไม่เป็นไร
อ๋อ เขาทำไมตกอะคะ น้ำมันแรงเหรอคะ
ไม่ใช่หรอกเขา
ยืนตกปลาเปล่าจังหวะวิทย์ปลาอะไรเงี้ย
โนโนเขาเอื้อมพอดีพลาดพัดหล่นเรือแล้ว ตัวเขาใหญ่
อ๋อ
แต่ก็นั่นเข็ดเลยอ่ะ ตั้งแต่นั้นมานี่แบบ safety มาก่อนคือไม่เอาเสื้อไปด้วย
อ๋อ
ว่ายน้ำเก่งจริงๆแล้วเขาว่ายน้ำเก่ง
เราก็ว่ายได้นะแต่เราก็กันไว้ก่อน
แต่ขึ้นเรือไม่ได้นี่จบเลยนะตัวใหญ่อะ
ผมขอบคุณมากครับพี่ สำหรับเรือ
สนุก
ได้เหงื่อไหม
ได้ไหม
คนหลังอะได้เหงื่อ
<laughs> สบาย นั่งมาสบายเลย
ใช่สิเออสบายเลย
นี่ไงดูหมาบจะไปเที่ยวแล้ว
ไปบ่อยอะฮะ
ทุกวัน
อ๋อ
โอ้โห
อือหือ
อืม โอ้โหดูยืน
โอ้พี่เขาพายแป๊บเดียวไปนู่นแล้ว
โหทำไม <laughs> คนละ feel เลย
เออ ไอเรานะโอ้โหกว่าจะไปได้
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ